สิ้นสุดการรอคอยครับสำหรับโปรแกรมค่ำคืนวันเสาร์บังคับถอนแบบนี้ครับกับ ห้า ลีกหลักครับที่จะกลับมาฟาดแข้งกันพร้อมหน้าครบทุกลีกครับแต่ก่อนอื่นเลยแล้วกันครับต้องกราบขออภัยครับสำหรับผลงานหน้าช่องในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จหยุดสถิตินะครับความสดชื่นนะครับไว้ที่ค่ำคืน Friday Night ครับก็เดี๋ยวคืนนี้ครับค่ำคืนวันเสาร์มีโปรแกรมการแข่งขันให้แก้เยอะหลายคู่หลายสนามเลยครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของช่วงเย็นนะครับอย่างไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกรอบบ่ายอย่างลีกออสครับและก็รวมถึงครับรอบดึกทั้งหมดห้าลีกหลักครับเดี๋ยวจัดหนักจัดเต็มให้เลยแล้วกันครับทบต้นทบดอกครับส่วนพี่ๆน้องๆสายนักลงทุนท่านไหนที่สนใจครับอยากเข้ามา enjoy กันเพิ่มเติมนะครับมาการันตีครับในเรื่องของความมั่นคงและปลอดภัยในเรื่องของสถาบันด้านการเงินครับไม่ว่าจะเป็นการเอาเข้าและการเอาออกที่รวดเร็วครับพี่ๆน้องๆท่านไหนที่สนใจแล้วกันครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับ แอท โอ เอช เอ็ม แปดเจ็ดแปด อย่าลืมใส่ at sign นำหน้าครับหรืออีกช่องทางหนึ่งครับใต้คลิปวิดีโอครับคลิกลิงก์กันเข้ามาได้เลยผมจะวางลิงก์ทางเข้าไว้ให้และอย่าลืมนะครับรับเสื้อกีฬาเกรด player แบบนี้นะสวยๆแบบนี้ครับรับไปเลยคนละสองสโมสรส่งตรงถึงหน้าบ้านส่วนค่ำคืนวันนี้ครับสำหรับสองคู่สองสนามในค่ำคืนวันนี้ครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนเลยแล้วกันครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองครับเป็นคู่ระหว่างทางด้านของทัพยุงทองอย่างลีดยูไนเต็ดครับอันดับสิบหกของลีกครับที่จะเปิดสนามเอลแลนด์โรดครับรับการมาเยือนของทางด้านอาร์เซนอลครับจ่าฝูงนั่นเองครับซึ่งคู่นี้ครับสำหรับลีดล่าสุดบุกไปยันทางด้านของเอเวอร์ตันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับทำให้สถานการณ์ในลีกณตอนนี้ครับจากยี่สิบสามสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเก็บชัยชนะไปหกเสมอแปดแพ้เก้ามีอยู่ยี่สิบหกคะแนนนั่นเองครับส่วนวันนี้ครับในเรื่องของความพร้อมครับทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างลีดจะมาในระบบสาม ห้า สองครับก็จะมีทางด้านของแกนหลักนะครับอย่างด้านเจแดนโบเกิลนะทางด้านของอาร์ตอสตาร์คและก็แนวรุกจะมีทางด้านของเบเดนอารอนสันนั่นเองครับที่จะพร้อมลงล่าตาข่ายครับและแถมยังมีทางด้านของโดมินิกคาเวิร์ดเลวินด้วยนะครับที่ช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มมั่นใจเลยนะครับพร้อมลงล่าตาข่ายจะพบกับทางด้านของผู้มาเยือนครับอย่างทางด้านอาร์เซนอลจ่าฝูงภายใต้การคุมทีมของมิเกลอาร์เตต้านั่นเองครับก็ถือว่าในลีกครับล่าสุดพวกเขาโดนทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับบุกอัดในเอมิเรตคาบ้านไปถึงสามประตูต่อสองแบบสุดมันครับส่วนวันนี้ครับในเรื่องของแรงกดดันครับทางด้านของอาร์เซนอลห้ามพลาดแล้วนะครับเพราะว่าณตอนนี้ครับพื้นที่การลุ้นแชมป์ระหว่างอาร์เซนอลกับแมนซิตี้ห่างกันเพียงกันแค่สี่คะแนนเท่านั้นนะครับก็ถือว่าถ้าอาร์เซนอลพลาดอีกเนี่ยนะครับเส้นทางการคว้าแชมป์ลีกนะครับลำบากแน่นอนครับส่วนวันนี้ในเรื่องความพร้อมครับจะขาดทางด้านของมิเกลโมเรโนและก็ทางด้านของดีแคนไลท์ครับที่ติดโทษแบนนั่นเองครับนั่นเป็นปัญหาหลักเลยครับส่วนแกนหลักจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับก็จะเป็นทางด้านของซาลิบาครับยิงคู่กับมากันเยสครับแดนกลางอย่างโอเดกาดครับมาตินซูเบเบนดี้เอเบเลซี่เอเซ่และหน้าเป้าครับเป็นทางด้านของนะครับวิกเตอร์โยเคเลสครับยิงควบคู่กับทางด้านปีกอย่างโนนี่มาดูเอเก้แล้วก็ทางด้านของบูกโยซากานั่นเองครับที่จะพร้อมลงล่าตาข่ายครับส่วนคู่นี้เกมนัดแรกนะครับในเอมิเรตสเตเดียมครับปรากฏว่านะครับเป็นทางด้านของอาร์เซนอล ที่สามารถถล่มลีดยูไนเต็ดครับไปแบบขาดลอยถึง ห้า ประตูต่อศูนย์ครับและจากที่ผมไปเช็คสถิติมา สิบ เกมหลังนะครับรวมทุกรายการที่อาร์เซนอลเจอกับลีดครับเป็นอาร์เซนอลนะครับที่ไม่แพ้ลีดเลยแม้แต่เกมเดียวครับนี่คือภาษีที่ดีสำหรับอาร์เซนอลครับถึงแม้ว่าอาร์เซนอลจะมีเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ตามครับแต่ด้วยฤดูกาลนี้ครับวินัยในเกมรับของอาร์เซนอลเป็นอันดับหนึ่งของลีกเลยนะครับยังไงวันนี้นะครับด้วย rate ที่เปิดมานะครับหนึ่งช่วงตัวนะวันนี้ไม่ต้องคิดเยอะนะครับวัดใจที่อาร์เซนอลครับค่ำคืนวันนี้ไม่เจ้าก็เจียครับส่วนคู่ที่สองครับในค่ำคืนวันนี้ครับเราไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันเลยแล้วกันครับเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับเป็นคู่ระหว่างครับทางด้านของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนั่นเองครับจ่าฝูงนะครับที่จะบุกเยือนเจ้าถิ่นครับยำฮัมบูร์กนั่นเองครับอันดับที่สิบสี่ของตารางครับก็ถือว่าคู่นี้ครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิกครับเกมล่าสุดโดนหักปากกาเซียนเลยนะครับภายใต้การคุมทีมของแวร์ซองกอมปานีนะครับในเกมลีกนะเปิดลังนะครับอาริอันอารีนาพ่ายแพ้คาบ้านให้กับเอาบวกไปหนึ่งประตูต่อสองครับทำให้สถานการณ์ในลีกในการลุ้นแชมป์บุนเดสเนี่ยนะณตอนนี้นะครับก็เริ่มที่จะยากแล้วเพราะว่าห่างจากดอร์ทมุนด์ถึงแปดคะแนนนะครับสำหรับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกส่วนทางด้านของแกนหลักครับสำหรับบาเยิร์นนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของลุยดีอาร์ตไมเคิลโอลิเซ่แฮร์รี่เคนครับวันนี้พร้อมลงล่าตาข่ายมีแดนกลางครับอย่างทางด้านนะเลออนกอเลสกาจัวชัวคิมมิดแนวรับอย่างอูบาเมกาโน่ครับยืนกับคิมมินแจนั่นเองครับผู้รักษาประตูเป็นหน่อยเออร์ครับที่จะลงเฝ้าเสาในค่ำคืนวันนี้ส่วนในด้านของเจ้าถิ่นครับอย่างฮัมบูร์กนะครับฤดูกาลนี้ผมไปเจาะลึกจากผลงานในช่วงหลังที่ผ่านมาครับถึงแม้ว่าจะไม่มีเกมกลางสัปดาห์ก็ตามครับแต่ด้วยผลงานส่วนตัวตลอดห้าเกมหลังนะครับในบุนเดสลีกาเยอรมันครับพวกเขาไม่ชนะใครเลยและเก็บไปได้เพียงแค่สามคะแนนเท่านั้นครับก็ถือว่ายังอยู่ในโซนพื้นที่ตกชั้นครับสำหรับทางด้านของฮัมบูร์กเก็บไปสิบแปดคะแนนจากสิบแปดสัปดาห์ในลีกที่ผ่านมาครับส่วนแกนหลักวันนี้จะมาในระบบ สาม สี่ สาม นะครับก็จะมีทางด้านของลายานฟิลิเป้นะครับทางด้านของฟาบิโอวิเอล่าแล้วก็ทางด้านของเนโคไลเลมเบิร์กนั่นเองครับที่ลงเป็นแกนหลักในค่ำคืนวันนี้ครับส่วนคู่นี้นะครับสถิตินะครับในเกมนัดแรกครับปรากฏว่านะครับเป็นทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกที่เปิดสนามแอริแอนอารีนาครับถล่มทางด้านของฮัมบูร์กไปแบบขาดลอยถึงห้าประตูต่อศูนย์ครับโหต้องบอกเลยครับว่าผู้มาเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกสถิตินะครับมันบ่งบอกครับว่าฤดูกาลนี้ครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิกนะครับมีเกมรุกที่ดีที่สุดในลีกทำไปถึงเจ็ดสิบสองประตูจากสิบเก้าสัปดาห์ในลีกที่ผ่านมานะครับก็เชื่อว่าวันนี้ครับกับการที่พวกเขาเนี่ยเพิ่งแพ้คาบ้านให้กับเอาบวกแล้วก็เกมล่าสุดนะครับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกในช่วงกลางสัปดาห์ครับบุกอัด พี เอส วี ไฮโอเฟนไปสองประตูต่อหนึ่งครับวันนี้กับ rate ที่เปิดมาครับสองประตูเฮเบาสามประตูเฮเต็มระบบนะไม่ต้องคิดเยอะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันคู่ปิดสนามครับค่ำคืนวันนี้ขอวัดใจที่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับค่ำคืนวันนี้ประตูแรกมาไว มีโอกาสที่จะชนะขาดถึง สอง ประตูเก็บ สาม คะแนนได้อย่างแน่นอนในค่ำคืนวันนี้ครับ และนี่ก็คือฟุตบอลมันครับประจำหน้าช่องและประจำหน้าคลิปคืนนี้ครับและอย่าลืมนะครับไลฟ์สด สิบแปดนาฬิกานะครับเจาะลึกทุกสนามนะฝากกดติดตามหน้าช่องด้วยละกันครับส่วนค่ำคืนวันนี้พี่ๆน้องๆท่านไหนครับที่อยากจะรับนะครับตัวเน้น วี ไอ พี ชุดสเต็ปสาม สเต็ปสี่ใต้คลิปวิดีโอครับคลิกลิงก์กันเข้ามาได้เลยครับหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยครับ แอท โอ เอช เอ็ม แปดเจ็ดแปด ครับการันตีความมั่นคงและปลอดภัยอย่างแน่นอนครับส่วนค่ำคืนวันนี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเฮงๆปังๆทุกท่านแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ